อัญญา บอนสีสวัสดีครับ พบกับอัญญา บอนสีใน EP ไม้กระถาง 6 นิ้วเป็นประจำทุกวัน วันนี้ก็พามาชมนะครับ แม่พันธุ์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่เริ่มเปิดตู้ไว้แล้วนะครับ จะทำการย้ายออกไปด้านนอก เป็นไม้ที่ปลูกมาประมาณ 1 เดือนครึ่งนะครับ ตัวนี้ 1 เดือนครึ่ง ค่อนข้างที่จะฟอร์มสวยในส่วนของหลายๆต้น แต่ถ้าบางต้นนะครับที่สูงประมาณนี้ก็ยังไม่เอาออก เราเอาต้นที่สูงออกก่อนนะครับ คัดต้นที่สูงที่สวย เพราะว่าถ้าอยู่ในนี้นานเขายืดพอเอาออกไปข้างนอก เขาก็จะล้มเอ็นนะ ทำให้ฟอร์มไม่สวยต้องมาตั้งฟอร์มใหม่ แล้วก็ การเจริญเติบโตเขาจะชะงัก เช่นเดิมนะครับ ก่อนการนำเสนอพ่อค้าขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ ค่าจะส่งเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางคิดที่ 50 บาท จะเลือกจากหลายๆ EP มารวมกันพ่อค้าก็คิดที่ค่าส่งที่ 50 บาทเช่นกัน ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกใช้เวลา 1-2 วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการขนส่ง เมื่อบอนสีไปถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับแนะนำให้พักไว้ที่บ้านลูกค้าก่อนจนถึงตอนเย็นค่อยแกะบอนสีออกจากกล่องนะครับตอนแกะก็ค่อยๆกรีดแล้วก็เปิดฝาไว้ข้างนึงก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเปิดยกออกมาทีหลังนะครับพักไว้สัก10 นาทีให้เขาปรับอุณหภูมิอีกรอบหนึ่งก่อนหลังจากแกะเรียบร้อยแล้วนะครับทำการพักไว้ทำการแช่น้ำแล้วก็พักไว้สัก1วันนะครับตอนเย็นของวันถัดไปค่อยมาทำการย้ายไปไว้ในพื้นที่ที่ต้องการนะครับหากต้องการเปลี่ยนกระถาง upsize กระถางนะครับหลังจาก ให้พักฟื้นไว้สัก7 วันก่อนแล้วทำการ upsize กระถางได้หากเขาไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับหากเหี่ยวหากเฉานะครับก็ดูแลเพิ่มเติมอีกนิดนึง จะขยับเข้าร่มหรือรดน้ำเพิ่มเติมก็สามารถเช็คดูได้นะครับถ้าดินแห้งเกินไปนะครับรดน้ำเพิ่มแต่ถ้า ดินแฉะนะครับแต่บอนสีเหี่ยวยกเข้าร่มอีกสักนิดนึงนะครับเมื่อปรับสภาพให้เขาพร้อมแล้วนะครับพื้นที่โอเคนะครับเขาอยู่ได้ก็ลอง upsize กระถางดู ไม้ทุกต้นที่ทางอัญญาส่งไปให้นะครับเป็นไม้ที่พร้อมที่จะ upsize กระถางได้ทุกๆต้นแล้วรากเดินดีแล้วเนื่องจากว่า เราใส่กระถาง6 นิ้วมาเป็นระยะเวลาถึง 2 เดือนนะครับ อัญญา บอนสีแนะนำให้ทำการ upsize กระถางคือใส่กระถางใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่แนะนำให้ทำการรื้อปลูกใหม่หากทำการรื้อปลูกใหม่ใบของเขาก็จะมีจำนวนน้อยลงและฟอร์มของเขาก็จะสวย เขาจะชะงักไปช่วงนึงนะครับ ถ้าเราทำการ upsize กระถางหรือเพิ่มขนาดกระถางให้ใหญ่ขึ้นโดยที่ตุ้มดินเขาไม่แตกเขาก็จะโต สวยงามขึ้นไปเรื่อยๆจะต่างกันนะครับ มาเริ่มกันที่กระถางที่ 1 ครับ สาวขอนแก่น ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางสาวขอนแก่นฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับสาวขอนแก่นให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ แม่ฟ้าหลวงวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถางนะครับ ฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 250 บาทครับแม่ฟ้าหลวงให้ไปที่ราคา 250 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อ แม่ฟ้าหลวงกระถางที่ 2 ครับฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อนะครับหน่อเพิ่งโผล่มาใบเดียว กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 220 บาทครับ แม่ฟ้าหลวงให้ไปที่ราคา 220 บาทครับกระถางที่ 2พญามุจลินครับ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางต้นหนึ่ง หนึ่งต้นกัดสีชมพูมาสวยๆแล้วนะครับหนึ่งต้นกำลังโตตามมา พญามุจลิน 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 160 บาทครับพญามุจลินให้ไปที่ราคา 160 บาทครับ สีเลือกงามฟอร์ม 2 ต้นในกระถางครับ สีเลือกงามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับสีเลือกงามฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ ยาย่าครับฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อหน่อของเขาได้ 2 ใบ ยาย่าฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อครับฟอร์มสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะครับตัวนี้เป็นยาย่าครับโซนตั้งแม่นะครับกระถาง ยาย่าโซนตั้งแม่นะครับกระถาง 8 นิ้ว ยาย่ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 140 บาทครับยาย่าให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ มีแค่ 1 กระถางนะครับ คุณสุภาฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อ หน่อเขาด้านนี้ครับหน่อเขาขึ้นมาสูงเท่านี้แล้ว คุณสุภาฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อคุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ คุณสุภาให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ จังหวัดขอนแก่นฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง จังหวัดขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับจังหวัดขอนแก่นให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ แดงเข้มๆใบกลมๆครับ เพชรมณฑลฟอร์มสวยๆนะครับกัดสีมาสวยแล้วนะครับ 1 ต้นกับ 1 หน่อเพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับเพชรมณฑล เพชรมณฑลกระถางที่ 2 ครับฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อเช่นกัน เพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับกระถางที่ 2ศิลาเพชรครับเริ่มป้ายมาแล้วนะครับฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อ หน่อเขาใบเขียวๆด้านล่างนี้นะครับเป็นหน่อ ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อศิลาเพชรฟอร์มโตกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับศิลาเพชร วิจิตรจินดาฟอร์ม 2 ต้นในกระถางครับป้ายสวยๆวิจิตรจินดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ วิจิตรจินดาฟอร์มโตให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ เงินแสนป้ายครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เงินแสนป้ายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เงินแสนป้ายให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ อาจารย์คงวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถางครับ ป้ายสวยๆอาจารย์คง ฟอร์ม2ต้นในกระถาง อาจารย์คงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ อาจารย์คงกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ อาจารย์คงกระถางที่ 2 ครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันครับ ใบกลมป้ายสีชมพูสวยๆอาจารย์คงกระถางที่ 2 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 150 บาทครับ อาจารย์คง กระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 150 บาทครับ พระรามวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถางครับ ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อครับ หน่อเขาใบเขียว เขียวอ่อนนี้นะครับ คือหน่อเขาขึ้นมาสูงๆเลย พระรามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พระรามกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พระรามกระถางที่ 2 ครับ กัดสีมาสวยแล้วนะครับ พระรามกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กระถางนี้ยังไม่มีหน่อพ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ พระรามกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหน้าไม้เริ่มกัดสีมาสวยแล้วนะครับ หลอดไม้เริ่มกัดสีมาสวยแล้ว เศรษฐีสุพรรณกระถางนี้ ฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ กระถางที่ 1 เศรษฐีสุพรรณกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เศรษฐีสุพรรณกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเช่นกันนะครับ เริ่มกัดสีมาแล้ว เศรษฐีสุพรรณกระถางที่ 2 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทเช่นกันครับ เศรษฐีสุพรรณกระถางที่ 2 110 บาทครับ สุดปรารถนาครับ เริ่มกัดสีมาสวยครับ ใบม้วนๆนะครับ สุดปรารถนากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ สุดปรารถนาฟอร์มสวยๆให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ บันดาลทรัพย์หน้าเข้มครับ กระดูกสวยๆ กระดูกดำเข้มๆ บันดาลทรัพย์กระถางนี้ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ บันดาลทรัพย์หน้าเข้มให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ สาลิกาลิ้นทองครับฟอร์มโตๆนะครับ2ต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับพ่อค้าจัดโปรให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สาลิกาลิ้นทอง รัศมีเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับ1ต้นเป็นรัศมีเงินนะครับ อีก1ต้นเป็นอีกต้นไม่ป้ายนะครับ เป็นนางฟ้าจำแลง รัศมีเงินกับนางฟ้าจำแลง ฟอร์ม2ต้นนะครับ ในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ รัศมีเงินให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ พรหมพิมานครับ ฟอร์ม3ต้นในกระถางเป็นพรหมพิมาน1กระถาง1ต้นนะครับ เป็น นางฟ้าจำแลงอีก2ต้นพรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับพรหมพิมานกระถางที่1ให้ไปที่ราคา100บาทครับ กระถางที่2ครับฟอร์มโตๆนะครับ มีทั้งหมด3ต้นในกระถางเป็นพรหมพิมาน1ต้น เป็นนางฟ้าจำแลงอีก2ต้นในกระถางนี้ ฟอร์มใบดกๆนะครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทเช่นกันครับพรหมพิมาน กับนางฟ้าจำแลง ให้ไปที่ราคา100บาทครับ มหาเศรษฐีฟอร์ม2ต้นในกระถาง มหาเศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110บาทครับมหาเศรษฐีให้ไปที่ราคา110บาทครับธาตุบางแก้ววันนี้มีมาแบ่ง2กระถางครับธาตุบางแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง ธาตุบางแก้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110บาทครับธาตุบางแก้วกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110บาทครับ ธาตุบางแก้วกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ฟอร์มโต ให้ไปที่ราคา120บาทครับธาตุบางแก้วกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120บาทครับ นาลีสยามฟอร์ม2ต้นในกระถาง นาลีสยามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับนาลีสยามให้ไปที่ราคา90บาทครับ แสนลักครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นต้นท้ายๆแล้วนะครับ หลอดใหม่ขึ้นมากำลังด่างนะครับได้แสงเต็มที่เขาก็จะด่าง แสนลักกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80บาทครับแสนลักให้ไปที่ราคา80บาทครับละอองทรายครับสีชมพูสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถางละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110บาทครับ ละอองทรายให้ไปที่ราคา110บาทครับ เต่าเรียกทรัพย์ฟอร์มโตๆวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับเต่าเรียกทรัพย์ฟอร์มโตๆ เต่าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120บาทครับฟอร์มโตให้ไปที่ราคา120บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง หลวงปู่ขาวฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ หลวงปู่ขาวฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา110บาทครับหลวงปู่ขาวให้ไปที่ราคา110บาทครับ หลวงรัตเสน่หาฟอร์ม2ต้นในกระถาง มีหน่อมาด้วยนะครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หลวงรัตเสน่หากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับ หลวงรัตเสน่หาให้ไปที่ราคา100บาทครับ นางสวาหะครับ ฟอร์มเล็กนางสวาหะฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นฟอร์มเล็กนะครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100บาทครับนางสวาหะให้ไปที่ราคา100บาทครับ ด่างยักษ์เบญจกายครับ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อหน่อเข้ามา1ใบแล้ว หน่อสูงประมาณสัก8เซนครับ ด่างยักษ์เบญจกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ110 บาทครับด่างยักษ์เบญจกายให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เมืองนครชุมสายลุ้นครับ เมืองนครชุมสายลุ้น กระถางนี้ให้ไปที่ราคา50 บาทครับเมืองนครชุมให้ไปที่ราคา50 บาทครับ รัตนมณีฟอร์ม2ต้นในกระถางยังไม่มีหน่อ รัตนมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับรัตนมณีให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ม้ากันตะกะฟอร์มกอครับกอโตๆแบบนี้นะครับม้ากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มกอนะครับให้ไปที่ราคา120 บาทครับม้ากันตะกะ ฟอร์มโตๆกอใหญ่ๆให้ไปที่ราคา120 บาทครับ สุนทรภู่ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สุนทรภู่ฟอร์ม2ต้นในกระถางสุนทรภู่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับ สุนทรภู่ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ นกหัสดายุ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ2ต้นกับ2หน่อนะครับหน่อด้านนี้ก็มี นกหัสดายุฟอร์ม2ต้น2หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับนกหัสดายุให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ชมพูทวีปฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อนะครับ หน่อขึ้นมาใหม่ก็ป้ายสวย ชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ2ต้นกับ1หน่อให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ชมพูทวีปกระถางที่2ครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางยังไม่มีหน่อแต่ป้ายสวยนะครับ ส้มทั้งใบก็มี ชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ เป็นชมพูทวีปกระถางที่2ครับ พันดาวฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆโตๆนะครับ กัดเม็ดสวยๆพันดาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พันดาวให้ไปที่ราคา120 บาทครับ เมืองพัทยาครับฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับเมืองพัทยาฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองพัทยากระถางที่1ให้ไปที่ราคา140 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา140 บาทครับเมืองพัทยา เมืองพัทยากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันเป็นฟอร์มโตกว่ากระถางเมื่อกี้ครับเมืองพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา160 บาทครับเมืองพัทยากระถางที่2ให้ไปที่ราคา160 บาทครับ จบพระนครฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถางครับ กัดหน้ามาสวยแล้วจบพระนครกระถางนี้จบพระนครพ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับจบพระนครให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ทองประกายแสดฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทองประกายแสดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับทองประกายแสดให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าปอแก้วฟอร์ม1ต้นในกระถางนะครับฟอร์มสวยๆ1ต้นในกระถาง ดอดใหม่ขึ้นมากัดสีชมพู เป็นหน้าเข้มๆนะครับ เจ้าปอแก้วกัดก่อนหน้านี้เป็นหน้าเข้มๆหลอดใหม่ขึ้นมาเป็นสีชมพูแบบนี้ กับ1หน่อด้านล่างกำลังโต เจ้าปอแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา130 บาทครับเจ้าปอแก้วให้ไปที่ราคา130 บาทครับเจ้าปอแก้วกระถางที่2ครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้มีป้ายเขียวมาด้วยนะครับ2ต้นในกระถางเจ้าปอแก้วกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเจ้าปอแก้วกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มเล็กลงมา เพชรเมืองนนท์ ฟอร์ม1ต้นในกระถางนะครับป้ายสวยนะครับฮาร์ปทั้ง2ใบเลย เพชรเมืองนนท์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับเพชรเมืองนนท์ฟอร์ม1ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานประสานกายสายลุ้นนะครับปลูกให้3ต้นในกระถาง กระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา50 บาทนะครับหนุมานประสานกายสายลุ้นมีจำนวนนะครับสามารถสั่งเพิ่มได้ กระถางที่1ให้ไปที่ราคา50 บาทครับหนุมานประสานกายลุ้นกระถางที่2ครับฟอร์ม3ต้นในกระถางเช่นกัน กระถางนี้ให้ไปที่ราคา50 บาทครับหนุมานประสานกายลุ้นให้ไปที่ราคา50 บาทครับ ทิพวารีฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับมีจำนวนเหมือนเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้วทิพวารีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ ทิพวารีกระถางที่1ให้ไปที่ราคา50 บาทครับสามารถสั่งเพิ่มจากที่อยู่ใน EP ได้นะครับ เป็นไม้มีจำนวน ทิพวารีกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางทิพวารีกระถางที่2ให้ไปที่ราคา50 บาทเช่นกันครับ ทิพวารีกระถางที่2ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ หนุมานอมพระพาครับฟอร์มโตๆนะครับ2ต้นในกระถาง เป็นต้นท้ายๆแล้วนะครับสำหรับฟอร์มโต กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหนุมานฟอร์มโต ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหนุมานอมพระพา กัดสีมาแล้วสวยๆหนุมานอมพระพากระถางที่2ครับฟอร์มโตเช่นกันครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ขออนุญาตวางพื้นนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทเช่นกันครับหนุมานอมพระพากระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พญานาคราชวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะครับ ฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะครับกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา 120 บาทครับพญานาคราชกระถางที่2ครับฟอร์ม1ต้นในกระถางมีใบหัก1ใบนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับพญานาคราชกระถางที่2มีใบหัก1ใบหน่อใหม่กำลังขึ้นมาพ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับพญานาคราช วาสนาดีนะครับออกโทนไปหน้าแดงนะครับ กระถางนี้นะครับพ่อค้าจัดโปรให้ที่ 80 บาทครับวาสนาดีให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มีกระถางเดียวนะครับ วันนี้พ่อค้ามีลูกไม้มาแบ่งนะครับ3กระถางลูกไม้ใบไผ่นะครับโตไปเขาจะกัดสีส้มแบบนี้ แล้วก็มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะครับ ลูกไม้กระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับลูกไม้กระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่2ครับ ด่างสวยๆแบบนี้ ลูกไม้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา160 บาทครับลูกไม้กระถางที่2ให้ไปที่ราคา160 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่3ครับเขายังไม่ป้ายนะครับ เขายังไม่ด่างนะครับ ต้นเล็กอยู่ ยังไม่ด่างนะครับลักษณะด่างก็จะชัดเจนกว่านี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่3กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับลูกไม้กระถางที่3ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รัตนสินฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อด้านล่างนะครับ1ต้นกับ1หน่อ รัตนสินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับรัตนสินให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หยาดฝนฟอร์ม2ต้นในกระถาง จัดฝนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเป็นใบ ออกทรงใบหอกนะครับใบยาวๆจัดฝนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหยาดฝนให้ไปที่ราคา120 บาทครับปีกหงฟอร์มสวยๆนะครับกัดสีสวยๆมาแล้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปีกหงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับปีกหงให้ไปที่ราคา130 บาทครับ ดารานพรัตน์ครับ ฟอร์มโตๆวันนี้มีมาแบ่งให้3กระถาง ดารานพรัตน์กระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับดารานพรัตน์ให้ไปที่ราคา130 บาทครับกระถางที่1ฟอร์มโตแบบนี้แล้วนะครับคลุมกระถางแบบนี้ ดารานพรัตน์กระถางที่2ครับฟอร์ม1ต้นในกระถางครับฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะครับ ดารานพรัตน์กระถางนี้ป้ายสวยๆให้ไปที่ราคา130 บาทเช่นกันครับดารานพรัตน์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับดารานพรัตน์กระถางที่3ครับ ฟอร์ม1ต้นในกระถางเช่นกันป้ายสวยๆนะครับหลอดใหม่ของเขาก็ ป้ายมาสวยเช่นกันครับ ดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่ 3 ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ผู้เฒ่าจันทาฟอร์มสองต้นในกระถาง ผู้เฒ่าจันทากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 140 บาทครับผู้เฒ่าจันทาให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ ศิลาเพชรฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับ จริงๆแล้วเป็นไม้ตัดจอมนะครับ แต่น่าจะตัดไม่ได้ตัดโดนจอมนะครับ ตัดออกไม่หมดเขาจึงแตกมาใหม่ทั้งสองต้นเลย ปกติพ่อค้าก็ปลูกสองต้นอยู่แล้ว ศิลาเพชรนะครับ ถ้าเราตัดออกนะครับ เขาก็จะมีฟอร์มที่เตี้ยแล้วก็จะสวยก็จะแข็งแรงนะครับโดนลมพัดไม่โยกไม่โอนเอ็นนะครับ ถ้าให้เทียบนะครับ ต้นนี้ตัดจอมมาแล้วนะครับ กระถางนี้ตัดจอมแล้วกระถางนี้นะครับ ยังไม่ตัดจอมฟอร์มของกระถางนี้จะไม่ค่อยสวย ฟอร์มของกระถางนี้จะสวยกว่านะครับ แต่ไม้ตัวนี้ก็จะนำไปตัดจอมนะครับ แต่ตัวนี้ตัดมาแล้วฟอร์มสวยแล้ว กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางต้นโตๆให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ถ้าผ่านการตัดจอมมาแล้วนะครับ อายุของเขาก็เยอะแล้ว หัวของเขาก็โตนิดนึงพ่อค้าก็ขอราคาเพิ่มอีกนิดนึง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ศิลาเพชร มาปิดท้ายกันที่ครับกระถางสุดท้ายโพแก้วครับ กัดสีสวยๆแบบนี้นะครับ ป้ายออกสีน้ำตาลนะครับ ฝั่งนี้ออกชมพู โพแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับโพแก้วให้ไปที่ราคา 140 บาทครับโพแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับสำหรับใครที่สนใจบอนสีโทรมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สามารถสอบถามวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลนะครับได้ที่ทางเบอร์โทรและ Line ID ที่ให้ไปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูวิธีการ upsize กระถางการแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวพ่อค้ามีลิงก์ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ